เขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่มันไม่ complete เนี่ยไม่ได้แบบรู้ปลายทางตอนจบของความสัมพันธ์นั้นอะมันทรมานกว่าคนที่ได้คบกันอีกนะ
เออถ้าเป็นแบบนี้ เออ
เพราะว่าพอได้คบกันอะ
มันยังมีคำถามในใจใช่ไหม
ใช่พอได้คบกันอะมันรู้ตอนจบแล้วว่าไปรอดหรือไปไม่รอดแต่ไอคนที่มันไม่ได้คบเนี่ยมันไม่รู้เลยว่าตอนจบของเรื่องนั้นอะมันเป็นยังไง
อา อา
ค้างคาใจอะไม่ผิดนะคะ
อืม
แต่ถ้าเอาความค้างคาใจนั้นอะมาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ในปัจจุบันเนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยจะผิด
อืม
ถ้าเรารู้สึกค้างคาใจแต่มันมีผลกระทบกับแฟนเรา และวันนี้คนที่เราเลือกคนที่เราคบ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ
ถ้าใช่แล้วเขาจะเสียใจไหมอะถ้าเขารู้อะ
ใช่ ว่าในใจลึกๆเราอะ ความ
move on จากคนคุยไม่ได้อย่างเงี้ย
โอเคละวันเนี้ยเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ยิ่งเราไปสงสัยยังเก็บมันไว้
อืม อืม
ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้ปัจจุบันและอนาคต ไม่ไปไหนจริง
อืม
ๆ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ complete อะก็อยากให้มองว่า มันได้ complete ในรูปแบบหนึ่งไปแล้ว
อืม
ในแบบที่เราไม่ได้บรรจบกัน ก็ไม่อยากให้เก็บเอามาเป็นเรื่องที่ค้างคาใจ
อืม
แต่อยากให้โฟกัสและมองปัจจุบันดีกว่า คนที่เราคบในปัจจุบันดีกว่า
อืม
ว่าความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันโอเคมันดีพอแล้วหรือยังเข้าใจความค้างคาก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ชีวิตจริงก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้เราอยากอยู่กับคำถามพวกนั้น หรือเราอยากเดินหน้าต่อไปอยู่กับความเป็นจริงในวันนี้ล่ะค่ะ
อืม